คลิปนี้ฝนจะมารีวิวสักปากตามที่ได้สัญญาไว้กับทุกคนกันค่ะ ฝนสักปากชมพูที่ร้านสักคิ้วดารา taetae Makeup Eyebrow Studio อยู่แถวแถวสุทธิสารนะคะ ซอยรัชดา 18 ค่ะบอกโปรไว้ก่อนเลยนะคะ ใครที่แคปคลิปนี้ไปแล้วไปแจ้งทางร้านนะคะ รับส่วนลดไปเลยทันที 3,000 บาทมาเข้าเรื่อง คืองี้นะคะ ฝนเคยสักปากชมพูมาแล้วเมื่อประมาณ 2 ปีก่อน แต่ว่าไม่เคยเติมสีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ fade ก็ซีดลงตามกาลเวลาแล้วก็กลับคืนสู่สภาพปกติค่ะ แล้ววันนั้นที่มาสักคิ้วกับอาจารย์แตงกวานะคะ ฝนก็เลยให้อาจารย์แพรเนี่ยสักปากชมพูไปด้วยเลย ซึ่งระหว่างที่ใกล้จะสักคิ้วเสร็จเนี่ยนะคะ เราก็ลงครีมยาชาไปที่ปากก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ชาพอดิบพอดี หลังจากที่สักคิ้วเสร็จปุ๊บก็จะได้ลงสักปากทันที และสีที่ใช้ในการสักปากนะคะ เป็นของแท้จากอเมริการรับรองว่าปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญนะคะ อาจารย์แพรมือเบามาก ทีนี้หลายคนชอบถามว่าสักปากเนี่ยเจ็บไหม ถ้าจะบอกว่าไม่เจ็บเลยเนี่ยก็อาจจะดูโกหกนะคะ ฝนให้ความรู้สึกแบบนี้ละกัน มันเหมือนกับเรากินอะไรเผ็ดๆแล้วมันยุบยิบยุบยิบที่ปาก เรารู้สึกว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บขนาดนั้นค่ะ และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แวบเดียวจริงๆค่ะ การสักปากนี่คือไวมาก แต่เห็นสีสดแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจค่ะ เพราะว่าพอหลังจากลอกแล้วเนี่ยมันก็จะได้ผลงานแบบนี้ สีปากแลดูธรรมชาติอมชมพูระเรื่อระเรื่อสุขภาพดีไม่ไหว พอสักทั้งสองอย่างเสร็จนะคะ เราก็จะได้คิ้วปั๊วๆสีปากปังๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปเลยจ้า